ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับ Money PS นะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ นะครับผมก็วันนี้เราจะมาหาเงินเข้าของ PayPal นะครับผมแค่ 0.02 US ดอลลาร์นะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถมาหาได้ซึ่งผมถอนนะครับรายการที่ผมถอนก็คือตามนี้เลยมาดูกันนะครับผมนะ คือผมถอนจำนวนประมาณกี่ครั้งครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผมนะ9 10โอ้โหประมาณ10 11 12โอ้12 13 14ถอนเยอะมากนะครับผมนะซึ่งผมถอนมาเยอะมากก็แต่มันได้น้อยถือว่าได้จริงนะครับผมนะได้น้อยแต่ได้จริงถ้าใครสนใจก็มาทำด้วยกันได้เลยนะครับผมนะ ก็แอปที่ผมจะไปบอกนี้ก็มาจากในเครือข่ายเดียวกันในของแอปที่ผมเคยทำมาให้ทุกคนดูแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมในของแอปนะครับ โอเคก็คือแอป Monkayrewards นะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นแอปนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถมาโหลดได้จากใน Play Store ได้เลยนะครับผมหรือจะกดลิงก์จากใต้คลิปของผมมาโหลดจากใน Play Store ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะโอเคเราก็กดถ้าเราทำการติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้กดไปได้เลยกดเล่นได้เลยนะครับผมอะโอเคก็กดเข้าไป ซึ่งแอปที่ผมให้ดูนี้ก็คือแอปนี้ก็เหมือนเครือข่ายจากแอปที่ผมให้ทุกคนเล่นนะครับผมที่ผมได้รีวิวไปก็คือแอป Lion อะไรพวกนี้นะครับผมนะ ก็โอเคนะก็มาในของหน้านี้ก็ให้เรากดไปจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมอะโอเคกดจากตัวอังกฤษนี้ได้เลยนะครับผม กดไปปุ๊บก็ประมาณนี้นะครับผมอะพอเสร็จแล้วก็ให้เรากดจากGoogle นะครับผมไปล็อกอินอีเมลของเราที่เราใช้สมัครของ PayPal นะครับผมเวลาในการถอนเงินถึงจะถอนเข้า PayPal นะครับผมนะก็ให้เรากดเข้าไปได้เลย โอเคกดเข้าไปได้เลยนะครับผมฮะ โอเคพอกดมาแล้วก็ให้เราเลือกอีเมลที่เราจะใช้เลยนะครับผมนะ พอกดเสร็จแล้วการสมัครก็มีแค่นี้นะครับผมนะการสมัครก็มีแค่นี้นะครับผม โอเคพอเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีอีเมลให้เราใส่นะครับผมนะก็2ช่องนี้นะครับผม ก็ให้เราใส่อีเมล PayPal ที่เราใช้ถอนเงินนะครับผมก็ให้เราใส่ไปนะ อีเมลที่เราจะถอนเงินเข้า PayPal ให้เราเอาอีเมลนั้นมาใส่นะครับผมถ้าเราใส่อีเมลที่ไม่ใช่ของ PayPal ที่เรา เป็นบัญชีของเราที่เราใส่ อีเมลแต่ไม่ใช่บัญชี PayPal ของเรานะครับผมก็คือเวลาในการถอนเงินจะไม่สามารถถอนได้นะครับผมนะให้เราใส่อีเมล PayPal ที่เรา จะถอนเงินเท่านั้นนะครับผมเนาะทุกคนเข้าใจกันนะครับผมโอเคพอเสร็จแล้วก็ให้เรา กดเซฟจากตรงนี้ได้เลยนะครับใส่2ช่องนะครับผมใส่2ช่องนะครับผมเสร็จแล้วก็ให้กดเซฟได้เลยนะครับผมนะ พอเราทำการกรอกอีเมลอะไรพวกนี้เราบันทึกไปแล้วนะครับผมก็มาในของนี้เลยนะครับ การทำงานก็เหมือนในของแอปทุกอย่างเลยนะครับผมมาเหมือนในของแอป ที่ผมได้เคยรีวิวไปเลยนะครับผมในแอปนี้ก็เป็นเครือข่ายเดียวกันก็คือเหมือนในแอปไหนหรอก็เหมือนในแอปนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ก็เหมือนทั้งหมดแอปนี้เลยนะครับผม4แอปนี้เลยนะครับผม นี่นะครับตอนที่ผมวงนี้นะครับ แอปเมื่อกี้ที่ผมบอกออกไปก็คือจะเป็นแอปของตัวนี้นะครับผมฮะ Monkayrewards นะครับผมนะ แต่4แอปนี้ก็เป็นแอปในการหาเงินดอลลาร์ 0.02 US ดอลลาร์ถึง 0.10 US ดอลลาร์นะครับผมนะที่ผมได้ทำการถอนแล้วก็มาให้ทุกคนดูรายการถอนของผมเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ให้เรากดไปนะครับผมก็ตามนี้การทำงานก็เหมือนกันทุกอย่างให้เราคลิป ลูกนี้นะครับผมให้เราคลิปเข้าไปเท่านั้นนะครับผมนะ ให้เราทำการคลิปเท่านั้นเลยนะครับผมคลิปเข้าไปนะมันจะมีจำนวนคลิปคลิปด้วยนะครับผม26นะให้เราคลิปมาเรียง0นะครับผม กดเข้าไปนะครับผม กดเข้าไปได้3มาใช่ไหมครับผมได้กล้วยมา3อันนะครับผม คือ3อันนั้นจะเป็นเพชรใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นกล้วยนะครับผม เปลี่ยนจากเป็นเพชรมาเป็นกล้วยแค่นี้เองนะครับแต่ว่าทุกอย่างเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเลยนะครับผม โอเคก็ประมาณการทำงานก็ประมาณแค่นี้นะครับผมนะ ให้เรากดพอดีนะครับเราอย่ากดมันติดลบนะครับให้เรากดพอดีเท่านั้นนะครับผมนะอย่ากดให้มันติดลบนะครับผม ถ้าเราจะหาสายฟ้าข้างบนนี้นะครับผม จะหาสายฟ้าข้างบนนี้เราก็นี่ครับผมดูโฆษณา2ช่องนี้เลยนะครับผมดูโฆษณาแล้วก็ปิดโฆษณาเราก็จะได้สายฟ้ามานะครับผม โอเคส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นของการโหลดแอปหรือว่าโหลดเกมมาแล้วก็รับกล้วยไปกันรับกล้วยไปถอนเงินนะครับผมน่าเป็นของการ โหลดแอปนะครับผม ติดตามแอปแล้วก็เล่นเกมทำตามเงื่อนไขของเขาพอเสร็จแล้วก็จะได้กล้วยไปถอนเงิน แล้วก็ส่วนช่องนี้นะครับผมส่วนช่องนี้นะครับผมก็จะเป็นของช่องในการใส่รหัสแนะนำนะครับผม ก็ถ้าใครที่ยังไม่มีรหัสแนะนำก็สามารถเอารหัสแนะนำของผมไปใส่ได้นะครับผม 933E4 นะครับผมถ้าใส่รหัสแนะนำเราจะได้รับสายฟ้าตรงนี้มาหากล้วยนะครับผมแล้วก็ทำการถอนเงินเข้า PayPal นะครับผม ก็ตรงนี้กดไปก็จะมีช่องให้เราใส่รหัสแนะนำนะครับผมถ้าเราจะทำการเชิญเพื่อนก็ให้เรากดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับรหัสแนะนำของเรา กดเข้าไปนะครับผม ก็จะมีโฆษณาขึ้นนะครับขอปิดโฆษณาสักครู่นะครับผม พอเราได้ทำการปิดโฆษณาเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เราคัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับว่าเมนูของคัดลอกของเราเป็นยังไงก็ไปคัดลอกลิงก์ได้เลยเอาไปเชิญเพื่อนก็ได้นะครับผมเชิญเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อน ของเราใส่โค้ดของเรานะครับผมแล้วก็รับสายฟ้าไปนะครับผมนะแล้วก็อาจจะได้เพชรด้วยนะครับก็คืออาจจะได้กล้วยด้วยนะครับผมนะได้กล้วยมาทำการถอนเงินด้วยนะครับผม โอเคคือถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.02 USD ดอลลาร์นะครับผมถึง 0.10 USD ดอลลาร์นะครับผมก็จะใช้กล้วย 2,000 แล้วก็ 5,000 ครับผม 5,000 แล้วก็ 10,000 1,000 10,000 กล้วยนะครับผมอะก็หาง่ายๆนะครับผมถ้าใครเล่นจริงๆสักประมาณ3ประมาณ 3 วันประมาณนี้น่าจะถอนได้นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาทำการถอนอีก3แอปนะครับมาทำการถอนเงินอีก3แอปนะครับผมเนาะก็ ไปแอปนี้ยังถอนไม่ได้นะครับผมเพิ่งมาสมัครแล้วก็ให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการถอนเงินของแอปนี้เลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด 26,231 นะแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะถอน 10,000 ได้อยู่หรือเปล่านะครับผมก็คือการถอนก็กดเข้าไป โอเคไม่สามารถถอน 10,000 เพชรได้นะครับไม่สามารถถอน 0.10 US ดอลลาร์แต่ว่ามาถอน 0.02 US ดอลลาร์น่าจะได้นะครับผมเดี๋ยวขอปิดโฆษณาสักครู่ครับ โอเคก็ปิดโฆษณาได้เลยนะครับผมฮะแล้วก็ทำการถอนไปได้เลยนะครับผม กดถอนเข้าไป โอเคนะครับผมฮะ ก็ถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนวิธีในการผูกผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับผม วิธีในการผูกก็คือผมได้บอกตอนแรกครับผมอันที่เมื่อกี้สมัครเลยนะครับผม เมื่ออันเมื่อกี้ที่สมัครเลยนะครับผมฮะคืออันเมื่อกี้ก็คือเป็นการผูกบัญชีPayPal แล้วนะครับผมอันที่ผมทำไว้ ในการ ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมในของสมัครของแอปMonkayrewards นะครับผมนะก็ตามนั้นเลยการผูกบัญชีในการถอนนะครับก็แค่นั้นนะครับผมถ้าผูกเสร็จแล้วก็ทำการถอนได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวจะไปทำการถอนอีก2แอปนะครับผมก็มาในของแอป LionEarn นะครับผมนะ แอปนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด 3,000 นะครับผม 3,000 เพชรนะครับผมก็จะมาทำการถอนไป อยู่ 0.02 US ดอลลาร์เหมือนกันนะครับผมได้น้อยแต่ได้จริงก็ถือว่าเล่นไปนะครับผมฮะถ้าใครสนใจมาทำก็มาทำได้นะครับผม ได้น้อยแต่ได้จริงนะครับผมก็ให้เรามาเก็บสำหรับใครที่อยากเก็บนะครับถ้าไม่อยากเก็บก็ผ่านได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับผม โอเคแล้วก็มาทำการถอนอีกนะครับผมในของนี้ผมมีทั้งหมด 2,000 เพชรก็มาทำการถอนเลย โอเคนะครับผมก็ถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวส่วนเรื่องในการ เงินเข้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปอีกทีนึงแล้วก็ไปลงไปในของคลิปถัดไปแล้วกันนะครับผมนะ วันนี้ก็มาประมาณแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมส่วนแอปลิงนี้ก็วิธีในการทำงานก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับผมนะ เหมือนกันทุกอย่างในของ 2-3 แอปนั้นเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะ ถ้าใครชอบหรือว่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็รอรับชม รับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปถ้าใครอยากจะไปโหลดแอปนะครับผมก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลด3แอปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ